สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับในยุค New Normal นะครับ เรามาดูกันที่ว่าเวลาคนเราออกจากบ้านนะครับ เราจะป้องกันเจ้าโควิดกันอย่างไรนะครับ เรามาดูของที่ไทยเรานะครับ ก็ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ และบางคนก็ใส่หมวกนะครับ ป้องกันเวลาพูดคุยนะครับ น้ำลายจะกระเด็นใส่หน้านะครับ และพี่คนนี้ก็ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ แต่หน้ากากอนามัยก็จะมีรูปตลกขำๆนะครับ สร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้พบเห็นนะครับ นี่ครับ เวลาจ่ายตลาดหาหน้ากากอนามัยไม่ได้นะครับ ใช้ถุงพลาสติกเลยครับ คลุมหัวเลยนะครับ ป้องกันทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ คนนี้ก็หาหน้ากากอนามัยไม่ได้นะครับ ก็ใช้กระดาษนะครับทำเป็นรูปกรวยปิดที่จมูกและก็ปากนะครับ ถือว่าอะแดปจากสิ่งรอบข้างนะครับ นี่ก็ใช้ถุงกระดาษนะครับ แล้วก็เจาะตรงที่ลูกตานะครับ คนต่อไปนะครับ คนนี้แน่นอนเลยนะครับ ใช้ถังน้ำนะครับทำเป็นเฟสชิลเลยครับ เอาหัวใส่เข้าไปสุดยอด ถือว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะครับ อันนี้ก็กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับทำเป็นรูปกรวยนะครับ เราจะเห็นว่าหลายๆคนก็อะแดปจากสิ่งรอบข้างนี่แหละครับ มาใช้ป้องกันเจ้าโควิดนะครับ อันนี้ใช้ถุงนะครับ ที่ใส่ที่นอนนะครับ ที่นอนปิกนิกนะครับ กลุ่มเลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ป้องกันโควิดได้อย่างดีเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่มาสคอตนะครับ รูปม้านะครับ ลงทุนเลยนะครับเนี่ย ดูสิครับคุณลุงดูอมยิ้มเลยนะครับ คนต่อไปนี่ครับ ใช้สกอตไบรท์นะครับ ปิดปากเลยนะครับ ถือว่าป้องกัน2ชั้นเลยนะครับเนี่ย สุดยอด คนต่อไปนะครับเนี่ยครับ ใช้ถุงคลุมทั้งตัวเลยครับ แล้วก็คลุมหัวด้วยนะครับ ถือว่าป้องกันมิดชิดมากเลยนะครับเนี่ย และอันนี้ก็ใช้มาสคอตเหมือนกันครับ เป็นรูปมังกรนะครับ แต่ถ้าใส่ที่บ้านเรานะครับ คงจะร้อนนะครับ แต่นี่ต่างประเทศเขาอากาศดีนะครับ อันนี้ลงทุนนะครับ มหาศาลเลยครับ ใช้ถังออกซิเจนเลยนะครับ ไม่ต้องการอากาศจากภายนอกเข้าสู่ร่างกายเลยนะครับ ถือว่าลงทุนมากเลยนะครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็ใช้ถุงคลุมนะครับ โอ้โห เหมือนเชอร์โนบิลเลยครับ ป้องกันรังสีแกมมานะครับ โอ้โห ถ้าลำบากขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องออกมาซื้อของแล้วครับ สั่งแคป สั่งเดลิเวอรี่ก็ได้นะครับ และก็ภาพสุดท้ายนะครับ เป็นภาพของยายสานะครับ รอให้โควิด ห่างหายไปจากโลกนะครับ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีห่างไกลโควิดนะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ